นะสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอด adisornfamily นะฮะ โอ้มาดูแอดมนเอาอะไรมานะครับ
กิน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 
ส้มตำ อันนี้เขาเรียกว่าตำซ่าแน่นอน
ตำป่า
ตำป่า
จ้า
อ๋อเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นตำข้าวปุ้น
จ้า
วันนี้เป็นตำป่านะครับ
จ้า
เราจะมาชิมส้มตำนะฮะ
มากินกินกินป้าให้บ้านกินเลยแม่แม่กิน
อ๋อ
กินข้าวเด้อ
ปลาไทยบ้านชิมแล้วผ่านไหม แซ่บนัว
อื้อหือ
โอ้ยซดแต่น้ำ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 เลย
เราต้องชดน้ำก่อน
โอ้โหซดน้ำก่อนป้าไทยบ้านชิมแล้ว มากินหมูยอก่อนนะ โอ้ย
ตรงสาววินเทจจากกรุงเทพบ้านมาตรงนี้
นี่
ใช่ ฉีกอันนี้ได้ไหม
ห่วยห่วยห่วยเม็ดไส้อย่ากระโดดมาเด้อ
ปลาร้าแซ่บ นัวดี
เม็ดทรายเบาๆเด้อเม็ดทราย
เมื่อกี้เม็ดเม็ดทรายเข้าตาแอดแอนแล้วนะต้องระวัง
แซลมอนชอบซื้อนี่มาให้ แซลมอนชอบซื้อนี่มาให้
กินเลย
อืม แซ่บแซ่บ ต้องหาช้อนมาอีกอันนึง
ไม่ใช้มือได้ไหม
อ่าเอาเลยเอาเลยสะ
เอา
ตามสบายค่ะ
เอาเลย
ช้อนมันไม่มีแล้ว
อืมฟรี
ใช้มือเลยช้อน
ฟรีสไตล์ อืมอืม
ขนมจีนนะ อันนี้เอากลับไปกินบ้าน
แซ่บ
อันนี้ผัดไทย
นี่เอานี่นี่จากเมื่อวาน
เอาผัดไทยร้านไหนอ่ะพี่
เออร้านส้มตำจ้ะ
ร้านส้มตำเหรอ
ผัดหมี่จ้ะ
ร้านปิกนิกนะเหรอ
ผัดหมี่ไม่ใช่ผัดไทยที่อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ย
อ๋อผัดหมี่ ผัดหมี่
ไม่คล้ายค่ะคนละอย่าง
อืม
อันนี้ผัดหมี่อีสาน
เป็นเป็นผัดหมี่นะไม่ใช่ผัดไทยนะ
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ไม่ไม่ใส่เนื้อไม่ใส่อะไรแล้วเนาะ
ถ้าเป็นของไทยก็จะใส่กุ้งใส่ถั่ว
อืม
อ๋อ
ใส่
ถ้าผัดไทยจะใส่เครื่องเยอะ
อืม เลย
มีเนื้อมีอะไรด้วย
อืม
มีถั่วด้วย
ก็ช่วงบ่ายนะครับได้กิน เผ็ดๆนะซีดๆเสียดายแอนนุกี้ไม่ได้มาด้วยยังเจ็บท้องยังไม่หายดี
สั้นแล้ว
พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น
กินส้มตำไหม
น่าสงสาร
นะมาดูงานกันต่อนะครับนะยังไม่จบคลิปนี้นะฮะ stop ไปตั้งนานแล้วนะฮะมาดูแอดแอนทำงานกันต่อนะฮะ ตอนนี้แอดแอนกำลังเก็บ เศษปูนนะฮะออกจากบานประตูและหน้าต่างเพราะว่า ปูนที่ทำการปั่นแล้วนะครับมันจะตกลงมาใส่บานประตูนะครับและขอบหน้าต่างนะครับถ้าเราไม่เช็ดออกในช่วงที่ปูน เนี่ยนะครับปูนปูนยังยังแห้ง กำลังจะแห้งแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รีบเช็ดออกมันจะเอาออกยากนะครับ ก็เป็นงานที่จะต้องรีบ นะครับเอาน้ำหรือเอาสกอตไบรท์นะครับชุบน้ำนะมาขัดออกนะครับจะสังเกตว่านะครับเห็นไหมครับขัดออกรอบรอบแรกยังไม่ค่อยออกนะครับ นี่ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับในการขัดนะดู นี่นะครับ ถ้าได้สกอตไบรท์นี่น่าจะออกดีนะครับ อันนี้มันเป็นไอ้คล้ายๆกับ โฟมนะครับ เป็น เป็น
มีไหมซอสไหม
นั่นสิ แม่ครัวมีสกอตไบรท์ไม่ได้ใช้ไหมครับ
ไปล้างจานไหม ถ้าถ้าสกอตไบมันก็จะขูดประตูให้ลาย
บอ
อันนี้นะมันถูกแล้วสำหรับก่อสร้างมันจะใช้ฟองน้ำแบบนี้แหละ
อ๋อ โอเคนะครับ
ใช้ที่มันเป็นฟองน้ำ เพราะมันจะหยาบกว่า
อ๋อ มันจะหยาบกว่า
จะใช้ที่มันเป็นฟองน้ำแบบนี้
อ๋อ มี มี มีสกอตไบรท์ที่เป็นฟองน้ำไหมครับ
มันต้องเอาแบบขูดนะมันจะมีเป็นฟองน้ำ
ไม่ ไม่ต้องเอาตะข่ายก็ได้มีสกอตไบรท์ที่ไม่ได้ใช้ไหมครับแม่ครัว มีสกอตไบรท์ไม่ได้ใช้ไหมครับ
มีเลย
ไม่มีเนาะ อืม
น้ำชามยังไม่มีเลยค่ะเพราะไม่มีใครซื้อมาเลย
อืม แอดชัยจะไป ไปตรวจฟาร์มเหมือนลุงหรือเปล่านะ เมื่อเช้าลุง ไปตรวจฟาร์มนะ
ฟาร์มฟาร์มเลี้ยงอะไรคะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเลี้ยงอะไรนะฟาร์มนี้ ต้องรอดูว่าลุงพลจะทำฟาร์มอะไรนะครับ <laughs> แต่
พ่อนิ่มพ่อนิ่มเพิ่งจะเอาหอยมาปล่อย
ฟาร์มหอย
ฟาร์มหอย พ่อนิ่มเอาหอยมาปล่อยแล้วนี่ โดนจก
อ๋อมีอันนั้นด้วย
จักหอยไปอยู่ไสเบิด
ปลาปลาลูกพ่อ
ปลาบูปลาบู ปลาบู ฟาร์มปลาบูสองตัว
จักไปอยู่ไสเบิดไปนี่
แล้วก็ปลาลูกพ่อด้วย
สงสัยอยู่พุ่นแล้ว
<laughs> ฟาร์มปลาบูสองตัว
เดี๋ยวตนหอยได้วะ
<laughs>
ปลาช่อนกำลังเลี้ยงลูกด้วย
อ่า
เนาะทั้งหอยขมทั้งหอยเชอรี่มาเต็มเลยนะ
<laughs>
เกิดไม่เบิดหรอ
นะก็ นี่ครับบรรยากาศนะฮะชุมชนนะฮะ บานประตูนะครับก็จะเป็นแบบพลาสติกนะ อ้าว ใครมา ป้าแตนมาแล้วนะครับ
อร่อยเกินไป
อ๋อ
อร่อย
ทุเรียนอร่อยเกินไป
อย่างเงี้ยไม่สบายต้องไปหาทุเรียนเลยเดี๋ยวนี้มันจะหายเหรอ
อ๋อ
หมู่บ้านนี่อะไรบ้างไง
เป็นเพราะ ซื้อทุเรียนมาให้มากเกินไป
เมื่อวานอาจจะไปร้านทุเรียนที่มันเนื้ออร่อยมนบอกว่าอร่อยมากเลยผมก็เลยกินไม่ยั้ง
โยในวันน้ำ
เจ๊
ไม่
จะมีรำอีกกับป้าที่ที่นั่นที่กกอกทุกวันเลยวันละห้าสิบวันละห้าสิบคน
โอ้มีรำนะครับวันละห้าสิบคนนะครับ
เป็น เอฟ ซี คนเดิมแล้วป่ะ
โอ้ยพี่เอ็นเจ็บตา
ใหม่
ดูมันเหลืองมาก
เหลือง
เรื่อง
เริ่ม
ทำไมได้ทำไมได้
มันเริ่มม่องม่องเลยใช่ไหม
มันเริ่มมองมองเห็นย่าชี้เห็นไม่เบ้นอ่ะอันนี้ของไม่เบ้นยากนะแต่ปล่อยก็คือผ่านไม่เบ้นมาเนี่ย
เช็ดตอนเปียกอยู่
พรุ่งนี้ผ่านย่าชี้
กินได้กับอันนี้ตั้งหง
ตัวเอง
อ๋อทำงานเกือบทุกห้องแล้วค่ะ
ห้องเลย
ไม่ได้แค่ทำห้องเองนะทำเกือบทุกห้อง
ทำทุกห้องเลย
เพราะว่าช่างทำงานเสร็จแล้วก็ต้องรีบ
ห้องพี่แอนห้องไหนสรุป ห้องห้องไหนนะคะ
ห้องนี้แบบกว้างดี นะคะ
ห้องห้องพี่แอนห้องนี้นะป้าบอก กว้างดีนะครับ
ห้องผู้หญิงกว้างดีผู้ชายก็นอนห้องสองคนเนาะ
มันนอก
พี่วีสวัสดีค่ะ
ลุงจริงก็นอนกับลุงฟื้นก็ได้
ผมนอนกับลุงคุณอยู่แล้ว
อืมข้างนอกก็มีสามห้อง
ว่าลุงจิมจะมาอยู่ห้องนี้
อะไร
จะนอนกันก็ได้
อะไร
แล้วลุงจิมจะย้ายอยู่ห้องหนูก็ได้
ย้าย
มันมีสามห้องพี่แอนจะไปนอนเต็นท์ทำไม ฮะ มีสามห้องจะนอนเต็นท์ทำไม เดี๋ยวก็เป็นประเด็น ลุงจิมกับลุงฟื้นก็นอนด้วยกันได้ลุงพันก็นอนพี่แอนก็นอนจบ
ไม่ยาก หัวลงนอนหลับแล้ว
กลับแล้วแกนอน
เมื่อคืนนี่นอนคนเดียวยังไม่รู้เลยว่ามี ไม่รู้เรื่อง
ห้อง ห้องสามนะคะ
แม่ลุงจิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไร เงียบ ครับ โอเคไป เราก็มาอัปเดตห้องครับ การห้องน้ำพักกันห้อง
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับป้าแตนมาแล้วนะครับนะกินส้มตำอยู่ที่ชุมชน Youtuber นะครับ สวัสดีครับ